องค์ใดพระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุทธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโต
ทำรอยรักแล้
สัมมาสัมพุทธัสสะ
วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ย้อนกลับมาใน หน้า51ทวนเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย เอาข้อความในจากพระวินัยปิฎกเนี่ยนะมหาวรรค มหาคันธกะ ที่กล่าวถึงพระผู้มีพระภาคปรารภ หรือปริวิตกที่จะสอนธรรมให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ในข้อ10มหาคันธกะหน้า39ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงดำริว่า เราจะพึงแสดงธรรมะแก่ใครก่อนหนอใครจักรู้ทั่วถึงธรรมะนี้ได้ฉับพลัน ครั้งนั้นแหละ พระองค์ก็ดำริต่อไปว่า อาลาลดาบทกาลามโคตนี้แลเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม มีปัญญา มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยเป็นปกติมานาน ถ้ากระไรเราพึงแสดงธรรมแก่อาลาลดาบทกาลามโคตก่อนเธอจักรู้ทั่วถึงธรรมะนี้ได้ฉับพลัน ก็ปรารภถึงผู้ที่จะสงเคราะห์นะผู้ที่คู่ควรแก่การสงเคราะห์ก็คือผู้ที่มีกิเลสเบาบาง นะที่ถูกสมาบัตินี้ข่มเอาไว้เพราะว่าผู้ที่มีกิเลสหนาจิตใจเศร้าหมองก็ยากที่จะเข้าใจอริยสัจธรรม เพราะว่าธรรมะนี้ไม่ใช่ธรรมะของผู้ที่มีใจเศร้าหมองแต่เป็นธรรมะของผู้ที่มีจิตใจที่ผ่องแผ้วอย่างน้อยด้วยสมถะหรือวิปัสสนาก็ได้ ท่านในสมัยนั้นก็เล็งถึงผู้ที่มีสมถะทั้งหลายผู้ที่มีจิตใจสงบจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลายด้วยปฐมฌานเป็นต้นอาลลดาบทนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติควรแก่การไปสงเคราะห์พระองค์ก็เลยปรารภถึงว่า อาลลดาบทกาลามโคตเนี่ยสามารถที่จะรู้ทั่วถึงอริยสัจธรรมนี้ได้อย่างรวดเร็ว ที่นั้นเทพพยดาก็อันตรธานมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อาลาลดาบทกาลามโคตสิ้นชีวิตได้7 วันแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบด้วยพระสัพพัญญุตญาณว่าอาลาลดาบทกาลามโคตสิ้นชีพได้7 วันแล้ว พระองค์จึงทรงดำริว่าอาลาลดาบทกาลามโคตเป็นผู้เสื่อมใหญ่เสื่อมใหญ่นี่เสื่อมขนาดไหนก็เสื่อมจากการบรรลุมรรคผลจริงอยู่ถึงจะได้อรูปฌาน ได้อรูปฌานไปเกิดในอากินจัญญายตนะภพแต่การไปเกิดณที่นั้นก็ไม่ต่างอะไรจาก เมืองสวรรค์ที่อยู่ในอากาศเนี่ยนะซึ่งสิ่งเหล่านั้นสามารถที่จะอันตรธานไปได้อรูปฌานทั้งหลายก็อันตรธานไปได้ ฉะนั้นในที่สุดผลของการเข้าถึงอากินจัญญายตนะภพก็ไม่มีเหลือ พระองค์ก็เลยคิดว่าเขานี่เสื่อมใหญ่เสื่อมจากการบรรลุมรรคผลเพราะรออีกแค่7วันเศษก็จะได้บรรลุโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตตมรรคอรหัตตผลแต่เขาก็เป็นผู้ที่เสื่อมใหญ่แล้วเสื่อมจากการบรรลุมรรคผลเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเนี่ยเราพลาดโอกาส เพราะว่าถ้าหากว่าเธอได้ฟังอริยสัจธรรมนี้แล้วจะพึงรู้ทั่วถึงคือแทงตลอดบรรลุมรรคผลได้อย่างรวดเร็วฉับพลันเนี่ยนะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงดำริต่อไปว่าเราจะพึงแสดงธรรมะแก่ใครก่อนหนอใครจักรู้ทั่วถึงธรรมะนี้ได้ฉับพลัน ครั้นแล้วพระองค์ก็ทรงดำริต่อไปว่าอุทกะดาบสรามบุตรนี่แลเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญามีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยเป็นปกติมานาน ถ้ากระไรเราพึงแสดงธรรมคือแสดงอริยสัจธรรมแก่อุทกะดาบสรามบุตรก่อนเธอจักรู้ทั่วถึงอริยสัจธรรมนี้ได้อย่างฉับพลัน ก็เพราะว่าอุทกะดาบสรามบุตรนั้นได้เนวสัญญานาสัญญายตนะอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นบาทในการฟังอริยสัจธรรมสามารถที่จะพิจารณาอริยสัจตรัสรู้ได้อย่างฉับพลันแน่นอน แต่ทีนั้นเทพยดาก็อันตรธานมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อุทกะดาบสรามบุตรสิ้นชีวิตเสียเมื่อวานนี้เนี่ยนะเมื่อวานเย็นเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบด้วยพระสัพพัญญุตญาณว่าอุทกะดาบสรามบุตรสิ้นชีวิตเสียเมื่อวานนี้แล้ว พระองค์ก็เลยดำริว่าอุทกะดาบสรามบุตรนี้เป็นผู้มีความเสื่อมใหญ่ ถ้าเธอได้ฟังอริยสัจธรรมนี้จะพึงรู้ทั่วถึงคือสามารถที่จะปฏิบัติตรัสรู้อริยสัจได้อย่างฉับพลันแต่ก็เสื่อมแล้วพลาดโอกาสเนี่ยนะพลาดโอกาสจริงๆน่าเสียดาย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงดำริว่าเราจะพึงแสดงธรรมะแก่ใครก่อนหนอใครจะรู้ทั่วถึงธรรมะนี้ได้ฉับพลัน ครั้นแล้วพระองค์ก็ทรงดำริต่อไปว่าภิกษุปัญจวัคคีย์มีอุปการะแก่เรามาก ได้บำรุงเราผู้ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรอยู่ ก็เป็นผู้มีอุปการะมากคอยถวายน้ำคอยปัดกวาดที่อยู่อาศัยเป็นต้นเนี่ยนะถ้ากระไรเราเพึงแสดงธรรมแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ก่อน ครั้นแล้วพระองค์ก็ทรงดำริต่อไปว่า บัดนี้ภิกษุปัญจวัคคีย์นี้อยู่ที่ไหนหนอ พระผู้มีพระภาคก็ทรงเห็นภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสีด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์เนี่ยนะก็เห็นได้ด้วยตาทิพย์ว่ากำลังทำอะไรอยู่ที่ ป่าอิสิปตนะเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นป่าที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านอยู่กัน ครั้งนั้นพระองค์ก็ประทับอยู่ณตำบลอุรุเวลาประเทศตามพุทธาภิรมย์แล้วก็เสด็จจาริกไปทางพระนครพาราณสีก็คือประทับอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะพระองค์ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6ใช่ไหมวันเพ็ญเดือน6แล้วก็จากนั้นไปหาวันเพ็ญเดือน8พระองค์ก็ประทับอยู่หลังจากที่ปรารภจะสงเคราะห์สัตว์เนี่ยนะ ประมาณสัปดาห์ที่7เนี่ยนะสัปดาห์ที่7พระองค์ก็ปรารภว่าจะสอนใคร พระองค์ก็พักอยู่ที่นั่นอีก10กว่าวันจนถึง วันอาสาฬหะปุณณมีก็คือวันเพ็ญเดือน8พระองค์ก็เสด็จเดินทางไปพาราณสี ครั้งนั้นพระองค์ก็เสด็จจาริกไปทางพระนครพาราณสีเนี่ยนะจาก พาราณสีจากพุทธคยาเนี่ยนะแถวที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปพาราณสีก็18โยชน์ก็คือ200กว่ากิโลเนี่ยนะ ครั้งนั้นอาชีวกชื่อว่าอุปกะก็ได้เข้าไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือระหว่างที่พระองค์เสด็จดำเนินไปก็พบอุปกะชีวกเนี่ยนะ ที่พระองค์กำลังเดินทางไกลระหว่างแม่น้ำขยาและไม้โพจึงก็เสด็จไปยังไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยนะก็ใกล้ๆแถวๆบริเวณต้นโพนั่นแหละไม่ห่างเท่าไหร่เพราะว่าแถวต้นโพกับแม่น้ำขยานี่ไม่ห่างกันมาก พระองค์ตรัสรู้ที่แม่น้ำเนรัญชาใช่ไหมก็แม่น้ำขยาก็ไม่ไกลจากนั้นเท่าไหร่ ครั้นแล้ว อุปกะชีวกก็กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าดูก่อนอาวุโส อินทรีย์ของท่านเนี่ยผ่องใสยิ่งนักกระว่าแรกตรัสรู้เนี่ยนะพระพุทธเจ้าแรกตรัสรู้เนี่ยก็มีผิวพรรณผ่องใสยิ่งวันตรัสรู้ด้วยเนี่ยผิวพรรณผ่องใสผิดปกติว่างั้นเถอะกว่าธรรมดามากกับวันปรินิพพานเนี่ยนะสองคราวเนี่ยผิวพรรณจะผิดปกติมากแต่ถ้าว่าแม้แต่ธรรมดาก็ผิวพรรณผ่องใส เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจที่ผ่องใสเป็นสมุฏฐานโดยเฉพาะจิตที่เป็นมหากิริยาจิตที่เป็นฌานจิตที่เป็นอริยผลสามัญญผลทั้งหลายเป็นสมุฏฐานมันผู้ที่มีกุศลธรรมมีคุณงามความดีอยู่กับจิตที่ดีเนี่ยนะผิวพรรณก็ผ่องใส น่าเลื่อมใสนะ ก็เลยบอกว่าอินทรีย์ของท่านเนี่ยผ่องใสยิ่งนักผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องดูก่อนอาวุโส ท่านบวชอุทิศใครท่านเจาะจงให้ใครนะคือหมายความว่าชีวิตของท่านสละเพื่อใครว่างั้น ใครเป็นศาสดาผู้สั่งสอนประโยชน์ให้แก่ท่านหรือท่านชอบใจธรรมะหรือท่านพิเศษในลัทธิใดนะชอบใจธรรมะก็คือท่านมีลัทธิอันใด เมื่ออุปกาชีวกกราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสตอบด้วยคาถาว่า เราเป็นผู้ครอบงำธรรมะทั้งปวงเนี่ยนะเราเป็นผู้ครอบงำนะด้วยปัญญาเนี่ยนะครอบงำธรรมทั้งปวงด้วยหรือว่าเน้นว่าธรรมในภูมิสาม เรารู้ธรรมทั้งปวงนะทั้งกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิและโลกุตตรภูมิ อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาแล้วในวัฏฏะเนี่ยนะเรียกว่าตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาในกามภพรูปภพอรูปภพอีกแล้วละธรรมะอันเป็นไปในภูมิสามได้หมดก็คือละฉันทราคะละเหตุแห่งการปฏิสนธิในภพสามได้หมด พ้นแล้วหลุดพ้นแล้วเนี่ยนะด้วยอริยมรรคเพราะสิ้นไปแห่งตัณหาก็คือ อรหัตตมรรคอรหัตผลมีนิพพานเป็นอารมณ์ก็ถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยไม่มีส่วนเหลือ เราตรัสรู้ยิ่งเองแล้วเนี่ยนะอภิญญยะเนี่ยนะอภิญญาตะเนี่ยนะหรืออภิญญะเนี่ยนะอภิญญาเนี่ยรู้ยิ่งเองแล้วจะพึงอ้างใครเล่าเนี่ยนะกิจเหล่านี้ทำได้ด้วยตัวเองจะต้องอ้างใคร อาจารย์ของเราไม่มีคืออาจารย์ที่สั่งสอนวิธีการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งอาจารย์ที่สั่งสอนให้เจริญโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคเพื่อทำให้พระนิพพานให้แจ้งไม่มีแก่เรา แล้วก็คนเช่นกับเราก็ไม่มีเนี่ยนะไม่ต้องไปหารอกว่าใครจะเช่นกับเรา บุคคลเสมอเหมือนกับเราก็ไม่มีไม่มีผู้เสมอเหมือนเนี่ยนะจะเอาอะไรมาเป็นเครื่อง เปรียบตรวจว่าจะเหมือนกับท่านในโลกพร้อมกับเทวโลกนะไปหาเธอในโลกนี้หรือเทวโลกก็ตามนะที่จะเปรียบเสมอกับพระองค์ไม่มีเพราะพระองค์เป็นพระอรหันต์ในโลกพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระอรหันต์ในโลกอรหันต์นี่แปลว่าผู้สมควรในโลกผู้หักซี่กรรมแห่งสังสารจักรผู้ห่างไกลจากบาปอกุศลธรรมทุกชนิดผู้ควรแก่ปัจจัยสี่ควรแก่การกราบการไหว้การลุกรับคู่ควรแก่การเชื้อเชิญควรทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราเป็นศาสดาหาศาสดาอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ในบรรดาผู้สอนทั้งหลายสอนประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าประโยชน์อย่างยิ่งจะมีผู้ใดเสมอเท่ากับพระพุทธเจ้าในบรรดาผู้ พาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ ไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่า เราผู้เดียวเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือตรัสรู้โดยชอบโดยถูกต้องโดยลำพังด้วยพระองค์เองซึ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งเป็นต้นเราเป็นผู้มีใจเย็นแล้วเพราะดับไฟคือกิเลสได้แล้วเนี่ยนะเรียกว่าเป็นผู้ที่เย็นใจจริงๆเนี่ยนะไม่ใช่บอกโอ้ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อยไม่ต้องบอกกันอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกให้ใจเย็นเพราะมันเย็นโดยสภาพเหมือนห้วงน้ำลึกที่ใส แล้วก็เย็นสนิทฉันใดจิตใจของพระองค์ก็เย็นเพราะปราศจากราคะที่ทำให้เร่าร้อนนะไม่ร้อนระอุด้วยราคะไม่ร้อนระอุด้วยโทสะแล้วก็ไม่ร้อนระอุหรืออบอ้าวด้วยอำนาจของโมหะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจเยือกเย็นเพราะดับสงบระงับดับความเศร้าหมองทั้งหมดได้หมดแล้ว บัดนี้เราจะไปในเมืองไปเมืองในแคว้นกาสี เพื่อประกาศธรรมจักรให้เป็นไปเรียกว่าหมุนวงล้อแห่งอริยสัจธรรมให้เป็นไป เราจะตีกลองแห่งอมตะในโลกอันมืดมิดเรียกว่าตีกลองคืออริยมรรคเนี่ยนะ ชื่อว่าเป็นกลองแห่งพระนิพพานคืออริยมรรคในโลกที่มืดมิด เรามาคิดดูนะมันมืดขนาดไหนมืดถึงขนาดว่าสัมมาทิฏฐิที่จะเห็นอริยสัจก็ไม่มีสัมมาสังกัปปะเป็นต้นก็ไม่มีก็ถือว่าเป็นโลกที่มืดเป็นโลกที่บอดเป็นโลกที่ปราศจากธรรมจักษุเป็นโลกที่ไม่มีโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคเป็นโลกที่ไม่มีปัญญาพอที่จะเห็นอริยสัจธรรมนั้นก็ต้องไปตีกลองเนี่ยนะตีกลองแห่งอมตะคือไปเปิดเผยอริยมรรคเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้ ธรรมจักษุ เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายมีธรรมจักษุเห็นอริยสัจธรรม เพื่อให้สัตว์ทั้งหลาย มีธรรมจักษุได้สักเห็นอริยสัจด้วยสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคเป็นต้น พอพระองค์ตรัสตอบอุปกะชีวกอย่างนี้แล้วอุปกะชีวกก็บอกว่าดูก่อนอาวุโส ท่านปฏิญาณโดยประการใดท่านเป็นผู้ชนะหาที่สุดมิได้โดยประการนั้นโอ้ยเป็นอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละดูท่าแล้วเป็นอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละ พระองค์ก็ตรัสว่าบุคคลเหล่าใดถึงความสิ้นอาสวะแล้วแปลว่าผู้ที่เข้าถึงอรหัตผลเนี่ยนะบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะเช่นเราผู้ชนะชนะอะไรบ้างชนะกิเลสมารมัจจุมารเทวปุตตมาร ขันธมารเป็นต้นเนี่ยนะพระองค์คือผู้ชนะดูก่อนอุปกะ เราชนะธรรมอันเป็นบาปได้แล้วธรรมอันเป็นบาปคือราคะเป็นต้นนี่พระองค์ก็ชนะแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงชื่อว่าเป็นผู้ชนะนะผู้ชนะมารทั้งห้าแล้วก็ชนะธรรมอันเป็นบาปเนี่ยเรียกผู้ชนะที่แท้จริงก็คือชนะจิตใจที่เป็นบาปชนะจิตที่เป็นอกุศลที่อยู่ในใจ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วอุปการชีวกก็บอกว่าท่านพึงเป็นผู้ชนะเถิดผู้มีอายุก็ขอให้ชนะนะครับว่ามุทิตาด้วยอนุโมทนาด้วยขอให้ชนะต่อไปก้มศีรษะหรือว่าสั่นศีรษะแล้วก็แยกทางออกไป แขกสั่นศีรษะนี่แปลว่าเห็นด้วยนะยอมรับ เก่งๆใช้ได้ใช้ได้แต่ถ้าผงกหัวนี่ไม่เอาด้วยนะ เนี่ยนะถ้าไทยเนี่ยถ้าสั่นหัวก็แปลว่าไม่เอาแต่ถ้าผงกหัวแปลว่ายอมรับเนี่ยนะก็ต้องดูว่าธรรมเนียมไหนอีกทีหนึ่งนะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จจาริกโดยลำดับถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีเสด็จเข้าไปทางสำนักพระปัญจวัคคีย์พระปัญจวัคคีย์ก็ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล สมัยนี้เขาเชื่อว่าเจ้าคันธีสถูปตรงนั้นเนี่ยนะ สถูปตรงนั้นเนี่ยอดีตเนี่ยเป็นของพุทธศาสนาตอนหลังก็ศาสนาอื่นมาสร้างเจดีย์ข้างบนครอบเนี่ยไอ้เจดีย์หกเหลี่ยมนั้นอ่ะข้างบนเนี่ยเป็นของคนละศาสนาแต่ฐานล่างเนี่ยเป็นของพระพุทธศาสนาหลายท่านก็เชื่อว่าณที่ตรงนั้นเป็นที่พระพุทธเจ้าพบกับ พระปัญจวัคคีย์เนี่ยเขาเชื่อว่าอย่างนั้น พอพระองค์เสด็จไปถึงนะพระปัญจวัคคีย์เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล แล้วก็ได้นัดหมายแก่กันและกันว่า ท่านทั้งหลายพระสมณะโคดมนี้เป็นผู้มากมาก มากๆไงก็ดูสิกลับมาฉันบำรุงสุขภาพซะอ้วนพีงดงามไปเลยเนี่ยบัดนี้คลายความเพียรเวียนมาเพื่อเป็นคนมากๆเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้ไม่สั่งสมวัตตะตอนนี้มาสั่งสมไขมันเป็นต้นก็ไม่เห็นด้วยแล้วที่จะต้องมาฉันมาเสวยความสุขแบบนี้ไม่เอาด้วยแล้วว่างั้นบัดนี้พระองค์กำลังเสด็จมาพวกเราไม่ต้องอภิวาทไม่ต้องกราบนะอภิวาทแปลว่าการกราบไม่ต้องกราบหรอกไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับพระองค์ปกตินี้ในฐานะศิษย์เนี่ยนะอาจารย์เดินมาเนี่ยต้องลุกยืนเนี่ยนะอันนี้โดยธรรมเนียมทาง ผู้ที่เป็นอริยชนทั้งหลายจะต้องเป็นอย่างนั้นว่าถ้าอาจารย์เดินมาเขาจะต้องลุกขึ้นยืนต้อนรับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรับเพราะเราไม่นับถือท่านว่าเป็นอาจารย์แล้ว ไม่พึงรับบาตรรับจีวรของพระองค์แต่ก็พึงแต่งตั้งอาสนะเอาไว้เพราะอะไรเพราะท่านคนตระกูลสูง ท่านมาแล้วถ้าไม่ปูที่นั่งเอาไว้ให้บ้างก็น่าเกลียดเกินไปก็ปูอาสนะให้ซะหน่อยว่างั้นเพราะถ้าหากว่าพระองค์ปรารถนาก็จะประทับนั่ง คือไม่ต้องสนใจแล้วคนมากๆขนาดนี้ว่างั้นไม่เอาแล้ว ประท้วงเรียกว่าประท้วงอาจารย์ว่างั้นอาจารย์ละทางดำเนินที่เรียกว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้พอที่จะทำให้พ้นทุกข์เนี่ยนะบัดนี้ไม่ทำแล้วประท้วงแล้วไม่เอาด้วยแล้ว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จเข้าไปถึงพระปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์นั้นไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตนนะด้วยพุทธานุภาพนะด้วยบุญญานุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยมหากรุณาของพระพุทธเจ้าและด้วยเมตตาของพระพุทธเจ้าที่แผ่ไปในพระปัญจวัคคีย์ทั้งหลายท่านปัญจวัคคีย์เหล่านั้นต่างก็ลุกขึ้นต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้า รูปหนึ่งรับบาตรจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือบาตรและจีวรเนี่ยบางทีก็ใช้จีวรพาดบ่าหรือว่าโดยมากจะพาดบ่า อุ้มบาตรจีวรพาดบ่าแล้วก็เดินไปเนี่ยนะ คือเขาจะไม่ได้ห่มแบบที่พระเข้าบ้านนะ พระที่อยู่ในข้างในหมู่บ้านจะห่มผ้าแต่ถ้าอยู่ข้างนอกหมู่บ้านก็จะถอดผ้าคลุมออกแล้วก็จะวางไว้บนบ่าก็ได้หรือวางไว้บนศีรษะก็มีสองอย่างวางไว้บนบ่ากับวางไว้บนศีรษะแล้วก็สะพายบาตรหรือว่าอุ้มบาตรก็แล้วแต่ รูปหนึ่งก็ไปรับบาตรรับจีวรของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งก็ไปเตรียมปูอาสนะเลยอีกรูปหนึ่งก็จัดหาน้ำล้างพระบาทอีกรูปหนึ่งก็จัดตั้งตั่งรองพระบาทเนี่ยนะเพราะที่ล้างเท้านะจะต้องมีตั่งที่รองเท้าเพราะไม่งั้นยิ่งล้างยิ่งเละนะ ถ้าใครเคยล้างเท้าเนี่ยถ้าล้างกระดินเนี่ยนะยิ่งล้างยิ่งเละไม่ล้างยังจะดีกว่าว่างั้นมันก็ต้องหาตั่งมาเป็นที่ล้างเท้า รูปหนึ่งก็นำกระเบื้องเช็ดเท้าเข้าไปถวายเนี่ยนะผ้าเช็ดเท้านะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ประทับนั่งบนอาสนะที่พระปัญจวัคคีย์จัดถวายล้างพระบาท ฝ่ายพระปัญจวัคคีย์ก็เรียกพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยระบุพระนามว่าโคดมเนี่ยนะ ระบุพระนามเนี่ยโคดมเรียกถึงโคตรขนาดนี้ถือว่าขาดความเคารพเอามากเหมือนกันและใช้คำว่าอาวุโสผู้มีอายุเป็นถ้อยคำที่ผู้ใหญ่เรียกผู้น้อยเนี่ยนะ แหมเรียกว่า ก็ถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเด็กกว่าเพราะอาวุโสเด็กเด็กๆกันนะเหมือนกับเรียกเด็กไปเลยเหมือนกัน นะเรียกชื่อด้วยเรียกแบบใช้โวหารเป็นคำเด็กเลย เมื่อพระปัญจวัคคีย์กล่าวอย่างนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสห้ามพระปัญจวัคคีย์เนี่ยนะหลายแห่งอธิบายว่าด้วยพระเมตตาเนี่ยนะด้วยพระเมตตาเป็นสมุฏฐานแห่งการใช้คำพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าเรียกตถาคตโดยระบุชื่อ และอย่าใช้คำว่าอาวุโสเนี่ยนะพูดด้วยเมตตานะถ้าเป็นปกติทั่วๆไปเนี่ย คนถ้าหากว่าไม่มีคุณธรรมดีจริงเนี่ย แล้วตัวเองเนี่ยอยู่ในฐานะครูบาอาจารย์เป็นต้นแล้วคนชั้นศิษย์เนี่ยมาเรียกว่าอาวุโส แล้วก็เรียกชื่อตรงๆด้วยนะหมายความว่า เขาบอกว่าคนที่เป็นพวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะ โดยเฉพาะทางเอเชียเราเนี่ยถือว่าการที่ลูกศิษย์เรียกชื่อเนี่ยถือว่าไม่เคารพเอามากเนี่ยนะถือว่าไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรง แม้กระทั่งว่าพระราชาบางองค์เนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อตัวเองเลย แต่รู้กันว่าเนี่ยเราชื่อแบบนี้แต่ว่าจะไม่เคยได้ยินใครเอ่ยชื่อหรืออาจารย์บางคนก็ลักษณะเดียวกันไม่เคยได้ยินชื่อตัวเองเลยเพราะอะไรเพราะถือว่าคนที่อยู่ระดับล่างมีความเคารพมากจะไม่เอ่ยชื่อของผู้ที่ตนเคารพจริงๆเนี่ยนะ บางทีก็จะใช้คำว่าพันเตอายสมาอะไรทั่วๆไปเท่านั้นเองเว้นไว้แต่มีกิจอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องเอ่ยถึงแต่ปกติแล้วจะไม่เอ่ยถึงเพราะถ้าอย่างตรงนี้เนี่ยพระองค์มีเมตตามากนะถึงเขาเอ่ยชื่อแบบนี้ถ้าเป็นคนที่มีกิเลสทั้งหลายก็ไม่สบายใจเนี่ยนะไม่สบายใจว่าทำไมดูหมิ่นเราขนาดนี้เนี่ยนะถ้าดูหมิ่นเราขนาดนี้เราไปสอนอะไรเขาแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ คือพระองค์เนี่ยทำกิจทุกอย่างด้วยปัญญาหมดทำกิจทุกอย่างด้วยปัญญาหมดเล็งเหตุการณ์ที่อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าได้โดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกแบบไหนก็ไม่ใช่สาระสำคัญที่พระองค์เสด็จมาเพราะว่าพระองค์มาทำไม ก็มาเพื่อสงเคราะห์เขามาเพื่อปลดเปลื้องเขามาเพื่อช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์มาเพื่อให้เขาได้รับประโยชน์บรรลุมรรคผลนิพพานสำเร็จกิจอย่างที่เขาเชื่อมั่นเพราะว่า คนทั้ง5เนี่ยนะเรียกว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยเชื่อมั่นในพระโพธิสัตว์มากถึงก็ออกบวชตามเนี่ยนะพอได้ข่าวว่าพระโพธิสัตว์ออกบวช5คนเหล่านี้ทิ้งครอบครัวทันทีเลย ทิ้งครอบครัวไม่ใช่ว่าไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรนะทิ้งครอบครัวทันทีเลยเพื่อติดตามว่าจะต้องบรรลุจากบุคคลนี้แน่นอนมีความเชื่อมั่นขนาดนี้เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยมีเมตตานะว่า พระองค์ก็เลยห้ามว่าเธออย่าเรียกตถาคตตถาคตผู้เสด็จมาอย่างนั้นเสด็จไปอย่างนั้นรู้ลักษณะที่ถ่องแท้เป็นต้นเนี่ยนะอย่าเรียกเราอย่างนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะอรหันต์ก็คือไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสหักซี่กรรมแห่งสังสารจักรไม่มีความลับแก่การทำบาปผู้ควรแก่การยกย่องสรรเสริญเราตรัสรู้อริยสัจธรรมโดยชอบโดยถูกต้องด้วยพระองค์เองแล้วเนี่ยนะสัมมาสัมพุทธะ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอนเราจะแสดงธรรม พวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไหร่จักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เนี่ยนะ พอมาชอบพระพุทธพจน์ตรงนี้เป็นคำที่ไพเราะมากที่สุดเนี่ยนะคือเป็นคำพูดที่เรียกว่าไม่ใช่ประโยชน์ของพระองค์โดยประการทั้งปวงแต่เป็นประโยชน์ของผู้ฟังโดยประการทั้งปวงว่า นะว่าบัดนี้เนี่ยประโยชน์ตนเนี่ยคือพระองค์สำเร็จแล้วคือพระองค์เป็นพระตถาคตเนี่ยนะตถาคตอรหันตะสัมมาสัมพุทธะพระองค์เนี่ยประโยชน์ของพระองค์เนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว บัดนี้เนี่ยนะพระองค์จะบำเพ็ญกิจคือการสงเคราะห์ผู้อื่นเพราะฉะนั้นพวกเธอจงเงี่ยโสตฟัง เรียกว่ากิจแห่งปัญญาตถาคตก็ทำเสร็จแล้วบัดนี้เป็นกิจของกรุณาที่จะช่วยเหลือพวกเธอทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราจะสั่งสอนเราจะแสดงธรรมจะสั่งสอนก็คือตามพร่ำตามสอนตามบอกตามกล่าว ขอให้เธอปฏิบัติตามถ้าปฏิบัติตามที่แนะนำ คือคำพูดเนี่ยนะบอกว่าแสดงว่าให้มีศรัทธา
สมดับระทมด้วยพระธรรม